ตอนนี้นะครับท่าแขก ทางของท่าแขกนะครับมันกำลังเป็นถนนใหม่นะครับ ครับ ทางออกจากเมืองท่าแขกไปเซบังไฟนะครับ มันกำลังสร้างแปลงถนนใหม่อยู่ครับ อีกบ่โดนก็คือสิเสร็จนะครับ ตอนนี้กระทางกับขรุขระค่อยๆ ขรุขระจังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกำลัง แปลงทางใหม่อยู่ครับ ครับ ทางหมายเลข13นะครับ สิลงไปทางลาวใต้นะครับไปทางสะหวันนะเขตไปทางปากเซ่นะครับ ออกจาก มาแต่พูดละครับไปเวียงจันทน์พูดละครับทางเส้น ผ่านเมืองปากสั้นผ่านเมืองท่าแขก ก็จะไปเมืองสะหวันนะเขตเมืองเซโนนะครับ สิลงไปทาง ปากเซ่หมดละครับแต่ตอนนี้ถนนมันกำลัง เอ็ดใหม่นะครับกำลัง สร้างใหม่นะครับออกจากท่าแขกมานะครับ ประมาณ 2-3 โลนะครับ อาจจะเจอถนนกำลังก่อสร้างนะครับ ใส่รถก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับ ผมก็คาดว่าจะไปทั้งหมดครับไปบ้าน คำบุญแล้วก็จะไปเลี้ยวไปบ้านป้าน้ำนะครับ ไปทางเมืองไซบัวทองหรือจะไปทางบัวลภากับว่าแน่นะครับ ตอนนี้ ยังเอาแน่บ่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเมืองใดกันแน่นะครับต้องติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ บางทีพักถ้าค่ำก็จะพักที่บ้านป้าน้ำนะครับ รถใหญ่ก็สิหลายนะครับช่วงนี้รถบรรทุก รถไทยรถไทยกับนี่นะครับ ส่งของมาแต่ไทยกับนี่ หลายกันนะครับ ทางกับสิขรุขระแน่นะครับ เป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงก็เพิ่นก็เฮ็ดแล้วๆนะครับก็จังซี่ ก็ปูแล้วๆนี่ก็ใครแน่ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ มีปั๊มปตท.นะครับ ออกจากเมืองท่าแขกมาประมาณ4 โลนะครับ มีปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือนะครับ เอาก็ขับรถทางขวานะครับก็ต้องระมัดระวังแน่นะครับ ก็คืออยู่เมืองไทยบันได มาอีกแล้วนะครับ ตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับนี่ครับ นี่ครับ เคยมาถ่ายแล้วเทื่อนึงนะครับนี่ครับก็จะมีไก่ใส่กระทอมาขายนะครับมีทั้งเป็ดนะครับ ทั้งไก่นะครับ อันนี้ไก่ง่วงบ่เขาเอิ้นไก่ง่วงบ่อันนี้ ไม่ค่ะไก่ง่วง
แม่นไก่งวงจ้ะ
โลละเท่าไหร่ก็
โลละ90,000
90,000นะครับประมาณ160 170นะครับ
บ้านเจ้าเอื้อไก่อะ
โอ้ยบ่แม่น จำ90,000 2 98ประมาณ โลละ160 170เนาะ ประมาณนี้เนาะนี่ครับนี่ครับ
จ้ะประมาณ
ตัวนี้ประมาณ6โลบ่
ประมาณนั้นแหละ
เนาะผมว่าประมาณ6โล โลละ90,000นะครับ นี่ครับใครอยากได้ไก่ง่วง อยากได้เป็ด ก็มาเด้อทางนี้นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่คือตลาด
ตลาดทับกี่ไก่
บ้าน ตลาดคำขี่ไก่เนาะแม่ค้าเนาะบ่แม่นคำขี่เป็ดคำขี่ห่านนะครับ
บอแม่นกับเป็ดกับอีหากับอีกา
<laughs> คำขี่งัวคำขี่ควายกับบ่แม่นแต่นี่คือตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับ นี่ครับ มีแต่ขี่ไก่ทั้งนั้นแหละครับขี่เป็ดแหละ นี่ครับ บ่แม่น ตลาดนี่คือตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับบ่แม่นตลาดบ้านคำขี่งัวขี่ควายบ่แม่นได้ คำขี่เป็ดเอ้ยคำขี่ไก่โดยเฉพาะ นี่แม่ค้ามีแต่ผู้งามนั่งสลันจันแหลน
เออ
ตัดเล็บไอ้กันก็มีอ้าวรับโทรศัพท์กิ๊กก็มี
เออ
<laughs> กำลังว่าน้ำกิ๊กก็มี <laughs> อ้าวผู้เสริมสวยน้อยๆนี่ก็มีบัดเอ้าคนลงมา คนไหนมาให้แม่เนาะให้แม่ผู้ตกแต่งเล็บแม่นบ่ผู้นี้ได้ขายหยังเจ้า
บ่ได้ขายหยัง
บ่ได้ขายหยัง เป็นน้องกับผู้นั้นบ่ บ่
หมูเดียว
หมู่เดียว ว่าคือกันแต่คล้ายๆกันแต่สุเจ้าน่ะ
คือเดียวบ่
คือเดียวแหละคือเดียวแหละคือกันน่ะภาษาไทยกับว่าคือกันน่ะ
อ่า
คล้ายๆกันไหมว่ามัน
คือเดียว คล้ายๆเดียว
ลูกไอ้ลูกน้องว่ามันลูกพ่อฮะแม่นบ่ นั่น ข่อยว่าอยู่เดี๋ยวเบิ่งเจ้าคือกันไหม เจ๊หยังกันเนาะ เจ๊หยังก็
เจียวอ่ะ
ฮะ เจ๊อ้วน
โอ้ยจะห้องเลยนะกว่า
เอาห้องเรียนต่อคนผู้จบผู้งามได้ล่ะเจ๊อ้วน
ห้องเจ๊
<laughs> เจ้าขายหยัง
คอยคายไก่คายเป็ด
ขายไก่ขายเป็ดผู้นั้นเด็กเจ้าขายหยัง
บ่ได้ขายหยังมานั่งนี่
มานั่งให้กำลังใจหมูซื่อๆ
แหละ
เจ้าขายหยังสับผู้นี่
ข่อยนี้
ฮะ
ขายเป็ด
ขายเป็ด ไปเห็นเจ้าเบิ่งทุกคนล่ะในช่องบ่าวนายน่ะข่อยเบิ่งอยู่ เห็นละมัด
ละมาตลอด
บางสองสามมื้อก็เห็นอยู่ประมาณนี้ล่ะ นี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับ บ่แม่นคำขี่งัวขี่ควาย คำขี่ไก่โดยเฉพาะ <laughs> นี่ครับขนมก็มีขายเด้อ หมากม่วง หมากไอ้ ฟางเนาะ ฟาง หมักพริกมันเผามีเบิดทั้งพี่ หมักพริกแล้วก็ห่อใส่จานจานแล้วไหนนะไม่ค่า
สิพัน
ให้ทั้งจานไปพร้อม
แถมทง
แถมถุง
แถมทงไปแถมจานมีน้ำ
อันนี้ก็แถมจานพร้อม
อันนี้กระแถมทง
แถมถุงพร้อมแถมจานพร้อม
จานเราไปแถมไปใส่อีก
โอ้อันนี้
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวมีแล้วเด้อครับเด้อ ดอกกระเจียวเพิ่นได้แล้วทั้งนี้ มีแล้ว ทั้งนี้ทั้งแม่ค้าทั้งผู้นี้ผู้งามๆนี่เราขายหยัง
น้ำเพิงผักหวาน
น้ำเพิง โอ้เก่งเด้อเรา
ดอกกระเจียว
แฟนเราไปหามาบ่นี่
แม่นแหละ
นะ ว่าดิ
เอาไปอีกล่ะ
แฟนบอกไปปีนมาเอาเพลงอีกละ
นี่ครับ
เอาผักหวานนี่นะ
น้ำเพิงแท้ได้นี่
ป้าบรู้
เดือน 5 เดือน6
บ่ ซีดก็งาม
ผู้ซื้อกับงามๆนะครับมาซื้อของ <laughs> เอานี่ครับ เป็นขายหลายอย่างอยู่ครับบักพริก บักกระเจียวบักแตง ผัก
ผักจะโก
หวานเนาะครับ
โตเลยสาร
นี่
9,000
9,000
สารแต่โต
นอสาร โอ้นี่ครับ
ไปอีนี่
นี่ครับน้ำผึ้งเราขวดละจักละจักแสนก็
200
ขวดละ200น้ำผึ้งครับขวดละ200 ครับอยู่
เออมีแต่ซีดีแซ่บนะ
เอาให้โชคมันหมานไหมค่ะให้โชคให้หมานเด้
จ้าขอบใจ
อ นี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านคำขี้ไก่นะครับ บ่แม่นคำขี่งัวบ่แม่นคำขี่ควายได้ <laughs> คำขี่ไก่โดยเฉพาะได้ตลาดบ้านนี้ เนาะแม่ป้าเนาะคน บ่แม่นตลาดบ้านคำขี่งัวขี่ควายเด้อคำขี่เป็ดขี่ไก่โดยเฉพาะ
อย่าว่าตลกเลย
อ่ะ ผู้ใดมาเที่ยวออกจากเมืองท่าแขกมาประมาณ20หลักนะครับ ประมาณ10กว่าหลักกับสิพ่อแล้วครับตลาดบ้านคำขี่ไก่นะครับนี่ครับ เพิ่นมีไก่ใส่กระท่อขายนะครับ โชคดีเด้อแม่ค้าเด้อสุขุทุกคนเด้อ
จ้า
โอกาสหน้ามาแวะเล่นน้ำใหม่ครับผม
จ้า เจ้าอยู่ที่ได้เจ้าหา
โคตรเอาผมไปซื้อเดี๋ยวผมกำลังไปหาห้องพักอยู่
คอยสิใส่
ผมพักโรงแรม
คอยสิใส่ไอ้อันนั้นเด้อจับอันนี้ให้คอยแน่
มาจับหยัง
จับให้โกด
นี่มาแล้วก็ใส่
เพราะว่าคอยนั่งอยู่
มาแล้วก็ใส่รถเอา
อ้าวขอบใจ
ขอบใจขอบใจ ผมเป็นหยัง <laughs> เอาให้โชคให้หมานแม่ค้าเอ้ยผมจะเดินทางไกลอยู่ยันมันคำ
บ่เว้าก็บ่ได้หัว
ครับผม ว่าพอได้หัวเว่าหยอกเว่ามวนกันไปเนาะ เพราะว่าไม่มาแวะแล้วนะ ตอนนี้เลี้ยวมาทางสิไปบ้านแก้งแปนะครับ สิไปบ้านป้าน้ำนะครับเมือง มหาชัยนะครับ แถวนี้เขาเจ้ากับปลูกยางกันหลายนะครับ แถวทางสิไป บ้านป้าน้ำทางสิไปบ้านแก้งแปนะครับเขาก็สิไปข้าม เซ่นะครับข้ามน้ำเซ่บังไฟนะครับ อยู่บ้านแก้งแปนะครับ เอามอเตอร์ไซค์หรือว่าเอารถจักรเนี่ยนะครับ ลงแพลงโปะนะครับ เพื่อข้ามฝั่งไปทางบ้านป้าน้ำนะครับ ทางเมืองมหาชัยนะครับ นี่คือทางไปบ้านแก่งแปนะครับ น้ำบ้านแก่งแปก็อยู่ติดกับน้ำเซบังไฟนะครับ แถวนี้เขาเจ้าสิปลูกมันต้น หรือว่ามันสำปะหลังเขานะครับ สวนยางนะครับแถวนี้นะครับเศรษฐกิจมันก็ดีอยู่แถวนี้ แถวทางสิไปบ้านแก่งแป ทางสิไปบ้านป้าน้ำนะครับ ถนนก็ลาดยางอยู่ช่วงนี้นะครับ ครับ มีสวนยางนะครับ มีสวนยางมีสวนมันต้น หรือว่าสวนมันนะครับ ก็คล้ายๆกับทั้ง ไทยเฮาอยู่ครับแถวนี้ บางคนก็ปลูกมันบางคนก็ปลูกยางนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านแก่งแปแล้วนะครับ มาฮอดแม่น้ำเซนะครับเซบังไฟแล้วนะครับ นี่ครับ ฝั่งคนเอารถข้าม ฝั่งเอารถยนต์ข้ามเอา มอเตอร์ไซค์ข้าม นะครับ นี่ครับ นี่คือ บ้านแก่งแปนะครับ นี่ครับ น้ำเซนะครับน้ำเซบังไฟนะครับ มันก็จะมี โป๊ะ มีแพนะครับเอารถข้ามนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ น้ำเซบังไฟนะครับ นี่ครับ คนก็ที่ เอารถมาข้ามนี่นะครับเพื่อข้ามไปบ้าน ป้าหนามนะครับไปทางเมืองไชบัวทองไปทางเมือง บัวลภานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรถยนต์เอารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรมาข้ามแพอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็รอนะครับรอแพเพิ่นกลับมานะครับ เขาก็จังเสียรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเพิ่นเอา แพ เอารถจักรเอาคนข้ามมาแต่ฟังพุ่นนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับเพิ่นก็สิใส่แพใส่ โป๊ะเนี่ยนะครับ สำหรับข้ามน้ำเซบังไฟนะครับนี่ครับ ทั้งคนทั้งรถนะครับก็สิข้ามมานำกัน ผมก็รอสิข้ามไปฟังพุ่นบานนี้ หลังจากเพิ่นขึ้นมาเบิดแล้วเขาก็สิลงไป เอารถลงไปแพนะครับ ก็สิข้ามไปฟังพุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่คือน้ำเซบังไฟนะครับ ที่ไหลลงไปพุ่นละทั้งเมืองเซบังไฟพุ่นละครับ